สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านกลางพยอมนะครับ กันก็มีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟังครับ ขอเชิญไปติดตามที่ Kankrao-hom Chanel ได้เลยนะครับ
เอาไปเอาที่ไหนไปเบิ่งที่ไหนไปเบิ่งที่ไหน
ว่าน เขาก็บ่อยากบ่อยากลูก
โอ้ยัง
เจ้าเหนื่อย
พอดี เฮ้ยใส่ละเอาที่ไหนเลือกที่ไหน เอาเลือกก้อนหน่อยเออ พอดีหมูผมอยากกิน ไอติมครับไอติมแบบ
ไอติมโบราณเนาะครับ
ไอติมโบราณบ้านเฮาเนาะ
ไอติมโบราณเสียบใหม่
เอาถั่วดำเด้อเอาถั่วดำ
แต่ก่อนน่ะสิเสียบเอากระดาษออก
เออ
มือนี้มันเป็นแบบใหม่เหรอครับ เป็นอนามัย
โอ้บอกเว้ย
เอาทุเรียน
อ๋อทำไมเก่า
ครับ ขายอยู่บ้านเฮานี่นะครับ
อ๋อแต่กิมบ่
ลูกให้ผ่องบ่
แม่น
เออว่าอยู่
ครับเป็น
ไอเอาถั่วดำถั่วดำ
ครับไปสุดว่าเนี่ย
ฮะ
เท่าไหร่สม
ร้านอยู่บ่ร้าน
โอ้ย
ใจใจ
เอาละบาทโอ้ละ10
เออใจใจมาของไง
ครับพี่
โอเคอันถอดอันนี้ถอดอันนี้
ครับน้องจัด
บ่มันต้องถอดเนี่ยเออหนึ่งเออ
นี่นะครับ
โอเค
ปกติยืนกระดาษพันนะ
เออเออแม่สมัยเด็ก
โอ้วันนี้คุณนายนั่งคนเลี้ยง
ทุเรียน
ชนไหน
ผมเป็นตัวแทนจำหน่าย
อ๋อ
แต่ก่อนนั้น เขาเจ้าลงอำเภอละหม่องครับ
อืม
แซ่บแซ่บแซ่บ คือฉันจะเป็น
เขาเจ้ารับผมไปขายน้ำอำเภอละหม่องเขาก็มารับผมอยู่
อืม
คือฉันจะเป็นเล็กหน่อยมา
อืม
จ้า เอาไปได้ครับ
ล้างจานเลย
คิดร้านนี่กันลูก ตั้งเศร้านะครับ
แม่นบ่เฮ้ย
ตั้งเศร้า
แม่นแม่นล่ะสิแม่นเพราะว่า ก็ นึกถึงบรรยากาศเก่าๆนะครับกินไอติม บอกแล้วว่าถ้าผมซื้อเนี่ยขายดีหรอก
สาธุ
หรือ
เอาละ10 บาทพี่
นะครับ ให้มานั่ง ถ้าเขาซื้อแล้วขายดีมา
โอเคแบ่งเศร้าแบ่ง20 บาท แต่ก่อนเป็นกระดาษพันเอาเลยครับเขาอนามัย
เดี๋ยวกินข้าวนะครับ มาทำบุญกับเพื่อนนะครับ
แม่
เดี๋ยวกินข้าวเที่ยงกันครับ มีความสุขทุกท่านครับ สวัสดีครับ
กินข้าวหวานก่อนเขาบ้านนะว่าพ่อเถา
ไม่รู้มานั่งเพื่อนกันเขาเจ้า
เขาก็เอิญพ่อหลงมากินข้าวเจ้าบ้าง
ครับผมครับ
เจ้าเออ
มา
เขากินเขานี่ก่อนกินน้อยทำมาเหมือนอย่างก็
จอยหลายจอยหลาย
มาเห็นมาย่างหนาที่ว่าการหมายำเนี่ยมาแต่ที่ตายจะว่าตกว่าหมายำอันพ่อยังบ่มักที่ละ
ขอบคุณที่ทุกคนติดตามช่อง Kankrao-hom Chanel ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ฝาก ติดตามคลิปต่อๆไปของ Kankrao-hom Chanel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ